Yeah, check it. Hey yo, check check microphone, yeah. No no right, yeah. Haake on the beat, man.
Haake, let it be.
ฉันยังคงแต่งในแนวทางของฉันเองยังคงฝึกไปอย่างกับตอนแรกที่รู้จักเพลงฮิปฮอปการแรปตั้งแต่เริ่มต้นฉันไม่คิดจะสำเร็จใจมันบอกให้ทำโดยที่ไม่หยุดโดนใครต่อใครว่าไม่เก็บมาคิดไม่พูดยังคงเอาแต่ spit กูไม่ใช่ดาวลงดาวหาอะไรตามแนวกูเองกูไม่ตามแนวใครกูชอบฮิปฮอปมันตรงใจ beat ดนตรีมันไม่เคยโกหกใครใครฟังไม่ออกหรือไม่ชอบจะดูถูกว่าเพลงหากินทำไม่รอดกูไม่ใส่ใจ fuck bitch shit พวกดอกไหนแค่ว่าฮิปฮอปของง่ายลองมาทำดูไม่มีใครมาจอยกับกูมีแค่ beat กับกูบางสิ่งบางอย่างมันลึกเกินกว่าจะรู้เปิด beat เส intro แรปกูแม้ไม่มีแรงจะสู้กูยังคงเดิมต่อให้เสียงกูไม่มีกูยังแรปกับลมไปไม่ได้ทำเอาตรงใจใครทุกๆวันกูไม่เคยหมดไฟกูเริ่มฮิปยังไงกูยังคงเริ่มแบบนั้นแรกๆกูไม่มีอะไรเลยมีแค่หูฟังสองสายเท่านั้นน่ะ โยเป้าหมายกูไม่มีความสำเร็จคือกูทำทุกวันนะ ให้มันดีต่อใจกู กูไม่เคยกังวลหรือกลัวอะไรกูไม่ให้ใครมาทำลายสิ่งที่กูอยากทำจากแก่นแท้ของใจ และกูไม่ได้ทำเอาเท่ทำเอาอีโก้ทำเอาเก๊กเย็ดแม่กูไม่พอเท่านี้หรอกแม้ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนล่อแรกช่างแม่งดิสัตว์ทำตามใจที่กูชอบแค่คิดไงก็ช่างแม่งจะเกลียดกูละกูหรือว่าแช่งไอสัตว์ยังไงกูก็ทำไปกูไม่แคร์พวกมึงหรอกช่างแม่งกูไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าพวกมึงเป็นใครหรือใครต้องการอะไรแต่กูไม่มีเวลามาพูดกับใครและคนที่เป็นเพื่อนกูจริงๆเท่านั้นที่แม่งรู้ใจกูไง โยไม่ใช่ hater ที่มาหวังร้าย โย และกูยังคงทำต่อไปถึงแม้จะเช้าสายหรือว่าบ่ายวะกูก็ยังคงเป็นกูเองไอ้เหี้ยกูก็ยังคงเดิมและกูก็ยังคงพูดอยู่ในเพลงกูยังคงดูดกัญชาและกูก็ยังคงเขียนแต่แนวตัวเอง และกูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยใครจะมองว่าเป็นเพลงหรือว่าไม่เป็นเพลงอ่ะแต่สิ่งที่กูทำอ่ะมันก็ยังเป็นตัวกูเองอ่ะนะอ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูไม่อยากจะแคร์วะมึงจะมึงจะเกลียดกูหรือว่าอะไรกูก็ช่างแม่งเหอะวะแล้วกูไม่อยากจะแคร์ด้วยซ้ำไปกูมีเวลาแต่ลุยลุยลุยแล้วกูไม่สิแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลามาคุยคุยคุยอ่ะกูให้เลยคุยคุยคุยอ่ะสัตว์ fuck you เหี้ย ไอสัตว์แล้วกูไม่รู้หรอกว่าแท้หรือว่าก๊อปอะแต่ยังไงกูแม่งก็ยังเป็นฮิปฮอปอะอ่ะฮิปฮอปอะไอสัตว์มึงดู flow กูยังคง flip flop อะ แล้วกูไม่มีเวลามาคุยกับพวกมึงอะไอเหี้ยกิ๊กก๊อกวะ Fuck you hater bitch.
กูก็ยังคงเป็นกูเองอ่ะ กูก็ยังคงทำของกูอ่ะ เพลงอ่ะ สัตว์ Haake let the beat man.